สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ อันนี้คลิปที่2นะครับ การเขียน Python โปรแกรมภาษา Python นะครับ ทบทวนของม.1 นะครับ ทีนี้ ครูจะให้ดูตรง flowchart นะครับ เพื่อความเข้าใจเพิ่มขึ้น คำสั่งแรกที่เราจะใช้คือคำสั่ง print นะครับ ซึ่งคำสั่ง print เป็น output นะครับ output เนี่ยเราใช้สัญลักษณ์ได้นะครับ1ตัว 2 ตัวนะครับ output เราใช้สัญลักษณ์ได้ 2 ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะใช้สัญลักษณ์ตัวใดก็แล้วแต่นะครับ 2 ตัวนี้ให้นักเรียนเข้าใจเลยว่ามันคือการ ส่งออก output หรือการแสดงผลทางหน้าจอนะครับ นะครับ ทีนี้ 2 ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาเขียนโปรแกรมนะครับ โดยใช้ Colab นะครับ ก่อนอื่นนักเรียนล็อกอินเข้า Colab สอนไปแล้วนะครับ เวลาจะเขียนนะครับ ให้นักเรียนคลิกไปที่โค้ดนะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่ง นะครับ ขยายหน้าจอให้นะครับ จะได้เห็นง่ายๆ Output เนี่ยใน ภาษา Python ใช้เป็นคำสั่ง print นะครับ print นะครับ เสร็จแล้วคำสั่งจะอยู่ในวงเล็บนะครับ การ print มีทั้งหมด 3 แบบนะครับ เดี๋ยวครูจะบอกก่อน 2 แบบนะครับ แบบแรกคือพิมพ์ ข้อความนะครับ โดยข้อความจะต้องอยู่ภายใต้เครื่องหมายคำพูดฟันหนูนะครับ หรือกดชิปงองูนะครับ ใช้แบบนี้แบบแรกนะครับ สมมติครูพิมพ์คำว่าสวัสดีนะครับ แล้วเวลารันก็ให้นักเรียนคลิกมาที่ ตัวนี้นะครับ ก็จะขึ้นข้อความว่าสวัสดี ถ้าเราจะเขียนในช่องเดียวกันหลายคำสั่งก็ได้ ก็กด enter นะครับ print นะครับ ภายในวงเล็บ แล้วผมใช้ขีดเดียวนะ กดที่งองู แล้วก็พิมพ์คำว่า สวัสดีนะครับ แล้วลองรันดู นะครับ ผลลัพธ์ได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้เป็นการพิมพ์ข้อความนะครับ ถ้าต้องการเชื่อมข้อความ ถ้ามันมี2ข้อความ นะครับ ซึ่งปกติแล้วเราก็พิมพ์แบบนี้แล้วก็เว้นวรรคได้ เช่น ชาทัศน์นะครับ เว้นวรรค นะครับแล้วก็รัน นะครับแต่ในกรณีที่ว่าเอ๊ะ อยากมีตัวเชื่อมเราจะใช้คอมมานะครับ ถ้าเชื่อมข้อความนะครับก็ต้องมีเครื่องหมายคำพูด เหมือนเดิมนะครับอาจจะ ถ้ารันปุ๊บมันจะติดกันเลย นะครับมันจะเว้นวรรคให้หรือเราจะเว้นวรรคตรงนี้ก็ได้นะครับ ปกติแล้ว Python จะเว้นวรรคให้หนึ่งวรรคให้นะครับระหว่างตรงส่วนที่เชื่อม นะครับ ทีนี้อันนี้ในส่วนของข้อความนะครับ ส่วนที่2นะครับ ตัวเลขนะครับ print ภายในวงเล็บตัวเลขมี2แบบนะครับแบบแรกคือข้อความ1 2 3 4 5นะครับอันนี้เวลา print ก็จะ print ออกมา1 2 3 4 5นะครับกับอีกแบบหนึ่งนะครับ1, 2 5นะครับแล้วก็รันนักเรียนจะสังเกตว่ามันได้ ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันต่างกันที่ว่าถ้าเป็นตัวเลขสามารถคำนวณได้แต่ถ้าเป็นตัวอักษรที่เป็นตัวเลขไม่สามารถคำนวณได้นะครับ สมมติครู print 1บวก1นะครับ กับข้างล่างที่เป็นตัวเลข1บวก1นะครับแล้วลองรันโปรแกรมดู นะครับ บรรทัดบนนักเรียนจะได้1บวก1คือเป็นข้อความนะครับส่วนบรรทัดล่างนักเรียนจะได้ผลลัพธ์ออกมาเลยนะครับนี่คือการทำงานของคำสั่ง print Python ถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำเป็นแบบคณิตศาสตร์เท่ากับนะครับคอมมา1บวก1นะครับ ลองรันดูนะ ครับ พิมพ์ออกมา ก็จะได้1บวก1เท่ากับ2นะครับ อันเนี้ย ถ้าไม่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดแสดงว่าเป็นตัวเลขนะครับสามารถนำไปคำนวณได้นะครับ ถ้าอยู่ในเครื่องหมายคำพูดแสดงว่าเป็นข้อความนะครับ ทีนี้ในม.1 นะครับมีเรื่อง การกำหนดค่าตัวแปรนะครับ การกำหนดค่าตัวแปรเนี่ยนะครับตัวแปรเราจะใช้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับเช่น a เท่ากับ5นะครับ b เท่ากับ10นะครับ แล้วรัน นะครับ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ นะครับตัวแปร a จะมีค่าเท่ากับ5ตัวแปร b มีค่าเท่ากับ10นะครับ ครูจะแสดงค่าออกมาวิธีการแสดงค่าก็คือใช้คำสั่ง print นะครับ ภายในวงเล็บแล้วใส่ตัวแปรไปเลยไม่ต้องมีเครื่องหมายคำพูดนะครับ a, b นะครับแสดงค่า a และ b ลองรันดูนะครับ นะครับก็จะไม่ได้พิมพ์เป็นตัวอักษร a กับ b แต่จะพิมพ์เป็น ข้อมูลที่อยู่ในตัวแปร a และตัวแปร b นะครับหรือสมมตินะครับใส่คอมมา นะครับใส่เครื่องหมายคำพูดเพราะเราจะใช้เครื่องหมายเท่ากับ นะครับ ถ้าต้องการ นะครับให้มีเครื่องหมาย บวก นะครับเราก็ใส่เครื่องหมายคอมมากั้นเครื่องหมายคำพูดข้อความคอมมากั้นตัวแปรนะครับคอมมากั้นแล้วก็เท่ากับตรงนี้เราเอาตัวแปรมา บวกกัน a บวก b นะครับ ดูนะครับอย่างงงนะ ตัวแปรตัวนี้ก็คือจะแสดงผลตรงนี้ บวกจะต้องมาอยู่ตรงกลาง b ก็คือ10นะครับแล้วก็เท่ากับตามด้วยผลลัพธ์ที่เราเอาตัวแปรมา บวกกันนะครับ นะครับนี่คือวิธีการทำงานของ คำสั่ง print กับตัวแปรนะครับในกรณีที่เรารับค่านะครับตัวแปรแล้วต้องการเอามาใส่ไว้นะครับเพื่อแสดงค่านะครับเราก็จะแสดงค่าตัวแปรเราจะใช้เป็นตัวแปรเลยไม่มีเครื่องหมายนะครับหากนักเรียนใส่เครื่องหมาย คำพูดเข้าไปแล้วลองรันมันจะกลายเป็น a บวก นะครับ10เท่ากับ ดูนะเห็นไหม a บวก10เท่ากับ15ตัวนี้15แต่ว่าตรงนี้กลายเป็นเครื่องหมายคำพูด a นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ตัวแปรเราก็อาจจะพิมพ์5บวก15ในการแสดงผลนะครับแต่ว่า เรามีการเปลี่ยนค่าตัวแปรที่เดียวเราก็ไม่จำเป็นต้องมาแก้ข้อความตรงนี้บ่อยๆอย่างครูใช้15กับ20แล้วก็รัน นะครับค่าตรงนี้ก็เปลี่ยนให้เลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่งแก้ข้อความในนี้บ่อยๆนะครับอันนี้คือคำสั่ง print นะครับ มีอยู่2ส่วนนะทบทวนนะครับคำสั่งแรก print ข้อความนะครับภายในวงเล็บมีเครื่องหมายคำพูดไม่ว่าจะเป็น ฟันหนูหรือว่าเป็นขีดเดียวนะครับ ก็จะแสดงเครื่องหมายคำพูดนะครับคำสั่ง print คั่นด้วย เครื่องหมายคอมมานะครับ 2นะครับ print ตัวเลขนะครับ print ตัวเลข print ข้อความที่เป็นตัวเลข print ตัวเลข จะได้ไม่งงนะครับ print ตัวเลขนะครับ ซึ่งสามารถคำนวณได้นะครับ หรือเราจะ print ในบทเรียนก็จะเป็น 6 นะครับ ก็ print ข้อมูลออกมานะครับ ส่วนที่ 3 คือ print ค่าตัวแปรนะครับ โดยเรากำหนดค่าตัวแปรไว้ เสร็จแล้วก็พิมพ์ค่าตัวแปรออกมาเพื่อแสดงที่หน้าจอนะครับ น่าจะเข้าใจง่าย ๆนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเรียนเรื่องการ Input นะครับ